ต้องขายเร็วกว่าในโลกที่คนเลื่อนหน้าจอวันละหลายพันครั้ง คำถามไม่ใช่ของคุณดีไหม แต่คือมันหยุดสายตาได้ไหม หยุดหน้าจอใน 3 วิทำไง ตามซุนชิโร่บ่าว AI มาครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก playbook การตลาดที่ขับเคลื่อนด้วย AI กันนะครับ บอกเลยว่าจะเปลี่ยนวิธีสร้างคอนเทนต์กับการขายไปเลย คือไม่ได้แค่สร้างคอนเทนต์สวยๆ นะครับ แต่ต้องวัดผลได้จริง จนยอดขายพุ่ง
สาระดีๆ วันนี้กับผมซันชิโร่บ่าว AI
เคยเป็นไหมครับ ขยันทำคอนเทนต์ทุกวันเลยนะ โพสต์แล้วโพสต์อีก แต่เอ๊ะทำไมยอดขายมันนิ่งสนิทเลย มันน่าท้อใจเหมือนกันนะครับ เวลาที่ความพยายามของเรามันดูเหมือนจะได้ไม่ได้อะไรกลับมาเลย
วันนี้แหละครับ เราจะเลิกเดาสุ่มกันแล้ว แล้วหันมาใช้กลยุทธ์ที่มัน work จริง ที่พิสูจน์มาแล้วเป็น playbook ที่ใช้พลังของ AI เข้ามาช่วยทำให้ทุกคอนเทนต์ที่เราปั้นขึ้นมาเนี่ย มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้จริง ๆ ครับ
โอเค มาเริ่มกันที่ไม้แรกเลยนะครับ Visuals that sell หรือก็คือภาพที่มันขายของได้ เราจะมาดูวิธีเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ ที่ดูน่าเบื่อ ให้กลายเป็นภาพที่มันสวย จนคนต้องหยุดนิ้วดูให้ได้
คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่อ่านข้อมูลอะไรที่มันเยอะๆ แน่นๆหรอกครับ เราเลยต้องใช้ AI นี่แหละ เข้ามาช่วยเสกข้อความพวกนั้น ให้กลายเป็นภาพที่คนเห็นปุ๊บ เข้าใจปั๊บ ภายใน 1 วินาที นี่เลยครับคือจุดเปลี่ยนเลย
และนี่คือ 5 กลยุทธ์ด้านภาพที่บอกเลยว่าใช้ได้ผลจริง แบบแรกเลยนะ การเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยแบบ before and after ต่อมาคือการโชว์ความคุ้มค่าแบบพีระมิดหรือ value stacking ครับ 3. คือการใช้รีวิวจากลูกค้าจริง มาสร้างกำแพงความน่าเชื่อถือ 4. คือการบีบด้วยเวลาจำกัด กระตุ้นความอยากหรือ urgency และสุดท้ายครับ การสอนวิธีใช้แบบง่ายๆ แค่ 3 ขั้นตอนหรือ how to นั่นเอง แต่ละแบบเนี่ยก็มีไม้เด็ดของมันเอง ใช้ให้ถูกจังหวะ รับรองว่าปังครับ
เรามาเจาะลึกกันสักตัวอย่างดีกว่า นั่นก็คือ how to 3 ขั้นตอนครับ กลยุทธ์นี้ทรงพลังมากเลยนะ มันช่วยลดความกังวลของลูกค้าที่กลัวว่า เอ๊ะสินค้าจะใช้ยากหรือเปล่า ง่ายมากครับ เริ่มจากบอกเป้าหมายให้ชัดๆ ไปเลย จากนั้นก็โชว์วิธีใช้ด้วยภาพที่ดูแล้วเข้าใจง่าย ๆ และปิดท้ายด้วยการโชว์ผลลัพธ์ที่มันยอดเยี่ยม แค่นี้เองครับ สินค้าของเราก็จะดูน่าใช้ขึ้นมาทันทีเลย ไปต่อกันที่ไม้ที่ 2 เลยครับ วิดีโอที่ช่วยเพิ่มยอดขาย บอกเลยว่ายุคนี้วิดีโอสั้นคือที่สุดแล้วครับ เราจะมาเปิดความลับกันว่าทำยังไงให้วิดีโอสั้นของเราเนี่ยไม่ใช่แค่มีคนดูเยอะ แต่ต้องเปลี่ยนคนดูให้เป็นยอดขายให้ได้ด้วย สิ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ มีอยู่ 2 อย่าง 1 คือกฎ 3 วินาทีหยุดโลก คือเราต้องมีฮุกหรือหมัดเด็ดที่ดึงความสนใจคนให้ได้ภายใน 3 วินาทีแรก และ 2 คือ ปิดการขายใน 60 วินาที ด้วยโครงสร้างวิดีโอแบบ AIDA ครับ ที่จะนำคนดูไปสู่การตัดสินใจซื้ออย่างเป็นขั้นเป็นตอน
แล้วจะทำวิดีโอสไตล์ไหนดีล่ะ อ่ะ ลองดู 5 สไตล์ไวรัลนี้เป็นไอเดียครับ ไม่ว่าจะเป็นแนว Stop Doing This ที่เตือนจนคนต้องหยุดฟัง แนวแกะกล่อง ASMR ที่ใช้เสียงกระตุ้นประสาทสัมผัส แนว A Day in the Life ที่ขายของแบบเนียนๆ แนว Mythbuster ทลายความเชื่อผิดๆให้ความรู้ หรือจะมาแนวซึ้งๆ เล่าเรื่องราวผู้ก่อตั้งที่สร้างแรงบันดาลใจ มีสไตล์สำหรับทุกแบรนด์แน่นอนครับ
ไอสูตรการตลาดสุดคลาสสิกอย่าง AIDA นี่แหละครับ สามารถเอามาปรับใช้กับสคริปต์วิดีโอสั้นๆ ที่ให้ AI ช่วยคิดได้แบบเป๊ะๆเลยนะ เริ่มจาก attention ดึงความสนใจใน 3 วินาทีแรกให้ได้ ต่อด้วย interest สร้างความน่าสนใจด้วยการโชว์ให้เห็นประโยชน์ จากนั้นก็ปลุก desire หรือความต้องการด้วยการสร้างอารมณ์ร่วม และปิดท้ายด้วย action สั่งให้ลงมือทำบอกไปเลยชัดๆ ครับว่าให้ซื้อเลย ทำคอนเทนต์สุดปังไปแล้ว แต่ยังไม่จบนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ไม้ตายที่ 3 การวัดผลด้วยข้อมูลครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะเลิกเดาว่าคอนเทนต์ไหนดี แล้วปล่อยให้ตัวเลขเป็นผู้ตัดสิน
อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ อย่าเพิ่งคิดไปเองว่าคอนเทนต์ของเราดีแล้ว ให้ดูที่ตัวเลขครับ เพราะข้อมูลนี่แหละมันไม่เคยโกหกใคร มันจะบอกความจริงกับเราว่าสิ่งที่ทำไปมันเวิร์กหรือไม่เวิร์ก การใช้ข้อมูลนำทางจะช่วยให้เราพัฒนาได้ตรงจุด ไม่เสียแรงเปล่าครับ แล้วต้องดูข้อมูลอะไรบ้างล่ะ ไม่ต้องเยอะครับ โฟกัสแค่ 5 ตัวชี้วัดสำคัญนี้ก็พอ เริ่มตั้งแต่เช็ค hook ของเราเลย ดูว่าคนดูเกิน 3 วินาทีหรือเปล่า หา drop off point หรือจุดที่คนเริ่มกดออก ดูอัตราการคลิกหรือ CTR วิเคราะห์ความรู้สึกจากคอมเมนต์ ไปจนถึงการทดสอบภาพปกคลิปหรือ A/B testing ข้อมูลพวกนี้มันบอกเราได้หมดเลยครับว่าคนดูรู้สึกยังไง
อ่ะ ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าเจอปัญหา CTR ต่ำ คือยอดวิวเยอะมาก แต่ไม่มีใครคลิกลิงก์เลย จากข้อมูลนี้เราก็แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบได้เลยครับ อย่างแรกเลยนะ ลองเปลี่ยน call to action หรือ CTA ของเราให้มันชัดเจนขึ้น ตรงไปตรงมามากขึ้น ถ้า CTA ชัดแล้ว แต่คนยังไม่คลิกอีก ก็ลองไม้ 2 เลยครับ คือเพิ่มโปรโมชั่นพิเศษ หรือสร้างความรู้สึกเร่งด่วนเข้าไปตอนท้ายคลิป นี่แหละครับคือพลังของการใช้ข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาจริง ๆ
เอาล่ะครับ ทฤษฎีแน่นแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาลงสนามจริงกันแล้ว ส่วนสุดท้ายนี้คือภารกิจที่จะเปลี่ยนความรู้ทั้งหมด ให้กลายเป็นการลงมือทำจริง ๆ ครับ
ภารกิจมี 3 ข้อง่ายๆครับ 1. สร้างครับ ลองใช้ AI ช่วยออกแบบภาพโปรโมทเจ๋งๆ ทั้งสักภาพ 2. ถ่ายทำ ถ่ายและตัดต่อวิดีโอสั้นๆ สัก 15-30 วินาที โดยใช้สคริปต์จาก AI ช่วย และ 3. ปล่อยของ โพสต์คอนเทนต์ใหม่ของเราออกไป แล้วเริ่มเก็บข้อมูลดูผลลัพธ์กันได้เลย
เครื่องมือ AI ก็พร้อม ความรู้ก็มีอยู่ในมือแล้ว คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ คอนเทนต์ชิ้นต่อไปที่จะสร้างขึ้นมา จะเป็นอะไรครับ
รู้แล้วลองไปทำกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับซุนชิโร่เบ่า AI ชอบถูกใจก็กดติดตามเบ่ามาเด้อ